สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อจรัญนะครับ วัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเพื่อนๆก็ รอชมและก็ติดตามไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปกราบ สรีระสังขารของหลวงพ่อจรัญด้วยนะครับเพื่อนๆติดตามและชมไปด้วยกันนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ เริ่มต้นการเดินทางวันนี้ผมนั่งรถตู้นะครับนั่งรถตู้จากหมอชิดนะครับจะไปลงที่ อำเภอพรหมบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อจรัญนะครับ ซึ่งก็หลวงพ่อจรัญก็เป็นศิษย์ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเดิม ไปด้วยกันนะครับ ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับวัดอัมพวันนะครับ สำหรับวัดอัมพวันก็ถือว่าเป็นวัดอันดับต้นๆที่มีประชาชนเดินทางไปปฏิบัติธรรมนะครับ เนื่องจากวัดแห่งนี้ยึดหลักปฏิบัติแบบ สติปัฏฐานสี่ แม้วันนี้หลวงพ่อจรัญจะมรณภาพไปแล้วแต่ยังมี พุทธศาสนิกชนเดินทางไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศ ด้านบนนะครับนี่ผมมาถ่ายเพื่อนๆดู มองเห็นเจดีย์โน่นครับ คือวัด หลวงพ่อจรัญนะครับหรือวัดอัมพวันนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเข้ามาก็เห็นเจดีย์ องค์ใหญ่เลยนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับกำลังก่อสร้าง เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่าสร้างยังไม่เสร็จ สูงตระหง่านนะครับน่าจะเพิ่งสร้างนะครับ เพราะว่า วัดอัมพวันของหลวงพ่อจรัญผมเคยมานะครับตั้งแต่สมัย หลวงพ่อยังอยู่นะครับเคยมากราบท่านนะมาฟังธรรมะที่วัดท่านครั้งหนึ่งนะครับเคยมา แต่เจดีย์นี้ยังไม่มีนะครับเพิ่งมาสร้าง ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากมาร่วมทำบุญก็มาได้นะครับนี่ครับมาสร้างเจดีย์ อยู่หน้าวัดนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วก็ จะพาเพื่อนๆไป กราบรูปเหมือนของ หลวงพ่อจรัญนะครับ สมัยท่านยังอยู่ท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่แหละครับเคยมาฟัง ธรรมะ จากหลวงพ่อจรัญอยู่นะครับ เคยมานานแล้วครับ นี่ครับเขาก็จะ ทำรูปเหมือนท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเราก็มากราบได้นะครับ ทางวัดของหลวงพ่อจรัญท่านก็จะเน้นปฏิบัติธรรมนะครับ เกี่ยวกับ นั่งสมาธิเดินจงกรม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลนะครับภายในวัดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ500ก็มีนะครับ500เป็น เนื้อพระผงกลมนะครับแล้วก็มี300นะครับ นี่ ราคา มี500นี่500เหรียญละ200ก็สวยเพื่อนๆ500ก็มีแล้วก็มี200ก็มี100นะครับ เป็นพระผงแล้วก็มีสติกเกอร์นะเพื่อนๆประมาณนี้ครับ ก็มีล็อกเก็ตนะครับ นี่100สวยอยู่นะ200นี่ชอบองค์ละ200อยู่ทรง ออกรูปไข่ นี่ก็เป็นรุ่นรอยองค์นะครับ นี้เป็นพระผงกลมๆใหญ่นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ นี่สติกเกอร์ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ราคา400นะครับ มี400เป็นรอยองค์ แล้วก็มี 1,000 ก็มีนะ พระรูปเหมือนปั๊ม นี่400เพื่อนๆ400เหรียญเสมา มีสีทองกับสีทองแดงนะครับ ก็ราคาเท่ากันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ โอ้เหรียญนี้สวย400เพื่อนๆ400นี่400สวยสวย เป็นรูปหลวงพ่อ เต็มหน้านะครับ จะมีแบบ ทองแดง ทองเหลืองแล้วก็ รมดำนะครับ เท่าที่เห็นนี่ครับ ก็400นะครับด้านบนก็400นี่สวยนะเพื่อนๆ วัตถุมงคลอยู่ที่วัดไม่เยอะนะเพื่อนๆ ส่วนมากท่านก็จะเน้นไปทางปฏิบัตินะครับก็ เหรียญผมว่าไม่ค่อยเยอะนะ หรือว่ามีหลายรุ่นครับเพื่อนๆใคร รู้จักวัตถุมงคลของหลวงพ่อจรัญก็เม้นมาได้นะครับเพื่อนๆผมก็มาถ่ายเท่าที่ เห็นในวัดนะครับให้เพื่อนๆดูว่ามีอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับมันก็สวยนะครับรมดำก็สวย นี่ เหรียญคมชัดสวยมากเลยครับ นี่เป็นเหมือนใบโพก็มี400ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ราคาน่าเก็บนะครับ นี่ครับ เป็น ล็อกเก็ตก็มีครับล็อกเก็ต นี่สวย อุ้ยสวยสวยแต่เขาไม่ติดราคาไว้นะครับ เป็นรูป หล่อเหมือน หลวงพ่อจรัญนะครับสวยมากแล้วก็มีหนังสือธรรมะเล่มละ20 บาทนี่ หนังสือ แล้วก็มีล็อกเก็ตพร้อมสร้อยนะครับ นี่ก็สวยครับ แล้วก็เป็นรูปหล่อองค์เล็กๆ นี่ครับล็อกเก็ตก็สวยๆ 1,500นี่ล็อกเก็ต 1,500อุ้ยสวยสวย 1,500 บาท ตรงนี้เป็นเลทเงินแท้ ไม่ทราบราคานะครับเขาไม่ติดไว้ เลทเงินแท้ สำหรับการเดินทางมาวัดนะครับ ถ้า มีรถส่วนตัวก็ออกจากกรุงเทพโดยใช้ถนนพหลโยธินแยกเข้าเส้นทางหลวงหมายเลข 32 นะครับสายเอเชีย โดยขับตรงมาตลอดทาง ก็จะผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็จังหวัดอ่างทอง ทางเข้าวัดจะตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตรที่ 78 ถึง 79 นะครับเพื่อนๆให้สังเกต ทางซ้ายมือจะมีป้ายบอกทางเข้าวัดอัมพวัน ระยะทางประมาณ 130 กิโลเมตรนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่มีรถส่วนตัวนะครับก็มารถโดยสารประจำทาง ให้นั่งรถตู้หรือรถโดยสารประจำทางโดยขึ้นรถที่สถานีหมอชิด 2 นะครับ เดินทางโดยวินรถตู้กรุงเทพสิงห์บุรีค่าโดยสารก็ประมาณ100 บาทนะครับเพื่อนๆเดินทางโดยรถโดยสารกรุงเทพสิงห์บุรีนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสวันหยุดก็แวะมา กราบสรีระ หลวงพ่อจรัญได้นะครับเพื่อนๆ พระธรรมสิงหบุรจารย์หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโมเกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2471 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ณ ตำบลม่วงหมู่นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี เป็นบุตรของมารดาชื่อเจิมสกุลเดิม สุขประเสริฐและบิดาชื่อแพร จันยารักษ์ ท่านเป็นบุตรคนที่ 5 จากพี่น้องทั้งหมด 11 คนนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นช้างนะครับเป็นรูปปั้นช้างนะครับ ก็มี ประวัติให้อ่านนะครับว่า หลวงพ่อ นิมิตเห็นช้างคู่บารมีพระนเรศวรมหาราช มาบอกกับท่านว่าจะมาอยู่ด้วย จากนั้นอีก 7 วัน มีแขกมาพบท่านเขาแนะนำตัวว่าเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดเลี้ยงโรงแรมดุสิตธานี จะนำช้างดอกไม้ที่ประเทศไทยเราจะทำขึ้นเพื่อต้อนรับชาวต่างประเทศในการมาประชุมธนาคารโลก ที่ศูนย์สิริกิติ์ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 18 ตุลาคม 2534 มาถวาย ที่วัดอัมพวันในวันอาทิตย์หลังจากเสร็จงานเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อจรัญก็รู้สึกปิติอย่างยิ่งจึง รับเข้าไว้ เขาก็กราบเรียนหลวงพ่อว่ามีคนอยากได้เยอะแยะแต่เขาจะถวายหลวงพ่อ แต่เขาจะนำมาถวายวันอาทิตย์ ตกกลางคืนท่านสวดมนต์เจริญพระกรรมฐาน เทวดาประจำช้างมาบอกว่าจะมาวันพฤหัสบดี หลวงพ่อจรัญจึงสั่งให้คณะศิษย์ทำบายสีบวงสรวงต้อนรับช้างเผือก ในวันพฤหัสบดีช่วงบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ ลูกศิษย์แย้งท่านว่าไม่ใช่วันพฤหัสบดีแต่เป็นวันอาทิตย์แต่หลวงพ่อจรัญยืนยันให้บวงสรวงวันอาทิตย์วันพฤหัสบดีนะครับ พอถึงวันบวงสรวงช่วง 4 โมงเย็นก็มีรถบรรทุกช้างเผือก โฟมเข้าวัดพอดีนะครับทุกคนล้วนงุนงงและประหลาดใจในญาณอย่างรู้ของหลวงพ่อจรัญนะครับ ที่ทำให้ทุกฝ่ายนับถือและศรัทธา ในท่านยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไป กราบสรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับนี่ครับอยู่ในนี้นะครับ ตามไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ถือว่า เรามีบุญนะครับ ได้มากราบ สรีระของหลวงพ่อนะครับ ใครจะมาก็แต่งกายให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ
แปลอย่างนั้น บางคนบอกกำหนดจิตเอ๊ะกำหนดยังไง
นี่ครับก่อนจะเข้า
ไม่รู้เรื่อง ถ้าท่านจะได้อะไรหรือจะไม่ได้อะไรเลยนะขอฝากไว้
ก็จะมีวัดอุณหภูมิ
มีกำหนดจิตคือตั้งสติไว้ เวทนานุปัสสนาทำให้ถึงกองทุกข์ ถ้าเข้าถึงทุกข์ไม่ได้แล้วท่านจะไม่รู้ว่าตัวทุกข์คืออะไร
สมัยก่อนหลวงพ่อจรัญก็ได้ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร
มันยากลำบาก มันทุกข์ถึงขั้นน้ำตาจะหล่นเลยนะ
และที่ต่างๆเพื่อแสวงหาความรู้
น้ำตาไหลเลย สุขก็ดีทุกข์
และประสบการณ์ ทั้งทาง
อุเบกขาเวทนา เวทนาไม่มีตัวตน
สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนะครับและได้ฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิชากับพระอาจารย์หลายท่านอาทิ
แล้วก็มันเกิดเองโดยธรรมชาติ เราจะนั่งสี่ครั้งสี่หนแล้วก็ปรากฏ ทุกเวทนาทั้ง
ศึกษา
แสดงว่าโลกเอ๋ยโลกมนุษย์นี้มีแต่ความทุกข์
คชศาสตร์กับพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิมนะครับ
หาความสุขได้ยากมาก เรามานั่งกรรมฐานเราก็รู้ว่าทุกข์เอ๋ยเวทนา
อำเภอหนองโพจังหวัดนครสวรรค์
และไปทุกข์ตัวอื่นไม่ใช่ครอบครัวแต่เล็ก
กับหลวงพ่อลี และท่านเจ้าคุณ
เราแก้ได้
อริยคุณาธรจังหวัดขอนแก่น
คือปวดเวทนา
และก็ได้ศึกษาการทำเครื่องรางของขลัง
ทุกข์ก็กำหนด
น้ำมันมนต์กับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่าง จังหวัดอยุธยานะครับ และก็หลวงพ่อสนั่นวัดเสาธงทอง จังหวัดอ่างทองและก็หลวงพ่อจาด วัดบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี และก็ได้ศึกษา สมถกรรมฐานกับพระภาวนาโกศลเถระหรือหลวงพ่อสด จันทสโรที่วัดปากน้ำอำเภอภาษีเจริญจังหวัด ธนบุรีนะครับ ศึกษาและก็ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกับท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราช สิทธิมุนีวัดมหาธาตุจังหวัดกรุงเทพ และได้ศึกษาพระอภิธรรมกับอาจารย์เตชินชาวพม่าที่วัดระฆัง จังหวัดธนบุรี และศึกษาการพยากรณ์จากสมเด็จพระสังฆราชวัดสระเกศจังหวัดกรุงเทพ และศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้วิทยาศาสตร์ทางจิตกับอาจารย์ พลเอกชมสุคันธรัตน์ หลวงพ่อท่านมีเมตตาต่อผู้คนทุกถ้วนหน้านะครับโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ เชื้อชาติหรือศาสนา ศิษยานุศิษย์ของท่านจึงมีทั้งที่นับถือศาสนาพุทธ คริสต์และอิสลาม ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ท่านตั้ง ปณิธานมุ่งมั่นในการสร้างคน แทนการสร้างวัตถุนะครับ จึงทุ่มเทชีวิตทั้งกำลังกายกำลังใจ กำลังสติปัญญาให้กับการเผยแพร่วิปัสสนากรรมฐานมากว่า 40 ปีนะครับเพื่อนๆ โดยทำงานอย่างหนักทั้งกลางวันกลางคืน เพื่อพัฒนาจิตของบุคคลทุกระดับชนชั้นให้สูงขึ้น เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ท่านได้อธิษฐานจิต หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ท่านก็ มรณภาพอย่างสงบในวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. ก็ 2559 นะครับ เวลา 8:37 น.นะครับ ที่ โรงพยาบาล ศิริราชนะครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆมีโอกาสมีเวลาก็มาได้นะครับ